สำหรับการจัดกิจกรรมตีกองแต๊กประชาสัมพันธ์โครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบสาม เพื่อประชาสัมพันธ์ เชิญชวนชาวบ้านในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง มาร่วมงานต้อนรับพระธรรมยาตรา จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ตักบาตรพระกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป และเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา รวมทั้งเป็นการส่งเสริม เครือข่ายศีลธรรม บ้าน วัด โรงเรียนให้เข้มแข็ง โดยมีคุณครู นักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และทีมงานดูแลนักเรียน รวมกว่า ห้าสิบสอง คน โดยภายในงานได้มีการปฐมนิเทศ แนะนำการทำหน้าที่ ชี้แจงภาพรวมของกิจกรรม และได้รับความเมตตา จากพระวีรชาติมเหสกโข หัวหน้ากองศูนย์ส่งเสริมกิจกรรม นักเรียน สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ได้ปฐมนิเทศประวัติและความสำคัญของโครงการธรรมยาตรา จากนั้นนะคะได้นำคณะวงดุริยางค์และนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ตลาดบางลี่ พาณิชย์อุทิศ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ทำหน้าที่บรรเลงดุริยางค์และแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ กิจกรรมธรรมยาตราปีที่ สิบสาม ในชุมชนรอบตลาดสดบางลี่ และอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี หรือโลตัสแลนด์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งบรรยากาศภายในกิจกรรม เต็มไปด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิง ผู้คนในตลาดต่างหันมาชื่นชม และอนุโมทนาบุญกับน้องๆนักเรียน ที่ร่วมกันทำความดี และอยากให้เด็กๆมาทำความดีแบบนี้อีกในปีต่อไป ส่วนน้องๆที่ได้ทำกิจกรรมในวันนี้ต่างกล่าวว่ารู้สึกสนุกมาก ไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้มาก่อน แรกๆรู้สึกตื่นเต้น เวลาได้ไปประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้า ลุงป้าน้าอา แต่พอผ่านไปสักระยะ รู้สึกสนุกมาก ซึ่งบางคนเคยมาทำกิจกรรมแบบนี้เมื่อปีที่ผ่านมาแล้ว ปีนี้เลยอยากมาอีก